วันนี้นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บนะครับ เป็นร้านก๋วยจั๊บนะเป็นสูตรโบราณนะครับผม นี่ครับร้านก๋วยจั๊บนะครับ ผมเป็นเส้นสดนะครับ สูตรโบราณนะครับ นี่ครับอยู่ติดเส้นทางใหญ่นะครับ ก็จะมีน้ำขายแก้วละ20 บาทนะครับ นี่ ก็สั่งก๋วยจั๊บไว้แล้วนะครับ ผมเดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่ด้านใน นี่ครับเป็นก๋วยจั๊บสูตรโบราณนะครับ อันนี้สั่งมาเป็นเส้นเล็กนะครับ นี่ให้ดูเส้นเขาเหนียวหนึบมากนะครับ ผม นี่ครับน่ากินมากนะครับ ผม อันนี้จานละ50 บาทนะครับ ผม นี่ ก็จะมีครับให้มาเยอะเลยครับ ผม นี่มา
พร้อมยัง กินให้ดู
นี่ครับผมนี่อร่อยมากนะครับ ผมนี่ เบิ้ลสองจานแล้วนะครับ ผม คอนเฟิร์มนะครับ ผม เส้นเขาจะทำมาเหนียวหนึบมากนะครับ ผม นี่ก็มากินกับครอบครัวนะครับ นี่พื้นที่นั่งกินสะดวกนะครับ เย็นสบายนะครับ นี่ด้านข้างมีต้นไม้นะครับ ผม นี่ครับ ก็อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะครับ เส้นนี้ก็จะออกหน้าวัดหนองตำลึงนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่8โมงนะครับ ผม8โมงนะครับ อร่อยมากนะครับคอนเฟิร์ม